สุมนะสามเณร
ย้อนไป ในสมัยพุทธกาล ณ กระท่อมกลางป่าแห่งหนึ่ง ในขณะที่พระอนุรุทธเถระ ได้เข้าสมาธิเพื่อตรวจดูโลกธาตุด้วยตาทิพย์ ท่านก็ได้เห็นสุมนเศรษฐี ที่เคยเป็นสหายกัน ซึ่งในอดีตชาตินั้น ตัวท่านเองก็เคยเป็นคนทำงานรับใช้ให้กับสุมนเศรษฐี ชาติปัจจุบัน ท่านเศรษฐีได้มาเกิดเป็นจุลสุมนะในวัย7 ขวบ เป็นบุตรชายคนที่สองของอุบาสกที่ชื่อมหามุนดะ ผู้เป็นโยมอุปถากของท่าน เมื่อพระอนุรุทธเถระออกจากสมาธิ ท่านก็เหาะขึ้นสู่ท้องฟ้าเพื่อไปยังบ้านของมหามุนดะในทันที เมื่อไปถึงบ้านของมหามุนดะ ท่านก็ได้จำพรรษาอยู่ในบ้านเป็นเวลา3 เดือน เพื่อรอเวลาที่จะขอจุลสุมนะมาบวชเป็นสามเณร ขณะที่ใบมีดโกนกำลังจรดลงบนเส้นผม จุลสุมนะ ก็เห็นถึงความไม่เที่ยงของสังขาร เมื่อปลงผมเสร็จ ก็สามารถบรรลุอรหันต์ในทันที หลังจากนั้น สุมณสามเณรก็ได้ลาครอบครัวและติดตามพระอนุรุทธะกลับไปยังพระอาราม อยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่พระอนุรุทธะเดินจงกรมอยู่นั้น โรคลมก็ได้กำเริบขึ้น ทำให้ท่านปวดท้องอย่างรุนแรงจนเดินต่อไม่ไหว เมื่อสุมณสามเณรได้รู้ว่าท่านปวดท้อง จึงขออาสาไปตักน้ำจากสระอโนดาต ที่อยู่ไกลถึงป่าหิมพานต์ แล้วก็รีบคว้าคนโทเหาะไปในทันที ที่สระอโนดาต ปัณณกะนาคราชกำลังเล่นน้ำอยู่ ก็หันไปเห็นสามเณร
โอ้สามเณรน้อย นี่คิดจะมาเอาน้ำสินะ <laughs> ถ้าเอาไปได้ ก็ลองดูสิ เจ้าจะต้องได้รู้ฤทธิ์เดชของข้า เป็นยังไงยังอยากจะลองดีอีกไหม
ท่านพญานาคราช เราแค่ต้องการน้ำ ไปรักษาพระอาจารย์ที่กำลังป่วยอยู่ ท่านอย่าขวางเราเลยนะ
ไม่ นี่มันสระของข้า
สุมนะสามเณรรู้ทันทีว่าพญานาคราชคงจะไม่ยอมให้น้ำง่ายๆเป็นแน่ สามเณรจึงตัดสินใจไปอัญเชิญเหล่าเทวดาทุกชั้นฟ้า นับตั้งแต่อากาศเทวาไปจนถึงพรหมโลกให้มาเป็นสักขีพยาน แล้วพญานาคราชก็แผ่พังพานคลุมสระอโนดาตไว้ทั้งหมด ส่วนสามเณรก็ขยายร่างแปลงกายเป็นพรหมใหญ่กว่าพญานาคราชหลายเท่า สามเณรในร่างพรหมได้เหยียบลงบนพังพานของพญานาคราช และเมื่อยกเท้าขึ้น น้ำในสระอโนดาตก็พุ่งสวนขึ้นมาเป็นลำสูงเท่าลำตาลหมุนเป็นเกลียวน้ำที่สวยงาม สามเณรจึงรองน้ำที่พุ่งขึ้นมาจนเต็มคนโพ เมื่อได้น้ำแล้วจึงเหาะกลับมา โดยมีพญานาคราชแปลงกายเป็นมนุษย์เหาะตามกลับมาด้วย เมื่อพระอนุรุทธะได้ดื่มน้ำอโนดาตก็หายจากอาการปวดท้องในทันที แล้วหันไปกล่าวกับพญานาคราชว่า
มหานาคราช ท่านสู้สุมนะสามเณรไม่ได้หรอก เพราะสามเณรผู้นี้มีอานุภาพมากกว่าท่านหลายเท่านัก ท่านจงกลับไปเสียเถิด
แท้จริงแล้วนาคราชนั้นรู้ซึ้งถึงอานุภาพของสามเณรดีแล้ว เหตุที่เหาะตามมา เพราะอับอายเหล่าเทวดาจนไม่สามารถอยู่ที่สระอโนดาตต่อไปได้อีกนั่นเอง สุมนสามเณรแม้จะเป็นพระอรหันต์แต่ท่านก็มีความกตัญญูตั้งใจอุปถากพระอาจารย์ ความกตัญญูของสามเณรนี้ แม้เทวดาก็สรรเสริญไปทั่วทั้งจักรวาล
สามเณรที่มาบวชในครั้งนี้ เป็นผู้ที่มีบุญมากๆ มีดวงปัญญาและมีหัวใจที่ยิ่งใหญ่ เพราะเป็นผู้ที่ไม่ติดอะไรเลย เช่น ไม่ติดเกม ไม่ติดโลกโซเชียล และไม่ติดการเที่ยวเล่น ซึ่งแต่เดิมก็อาจจะเคยติดในเรื่องเหล่านี้มาก่อน แต่ตอนนี้ได้ขว้างทิ้งแล้วก็วิ่งเข้าวัดมาบวช ซึ่งชีวิตการบวชนั้นเป็นชีวิตที่บริสุทธิ์และสูงส่ง เฉพาะผู้มีบุญเท่านั้น เพราะเป็นเทือกเถาเหล่ากอของสมณะ และได้มาใกล้ชิดกับพระรัตนตรัย อีกทั้งยังได้มาศึกษาความรู้อันยิ่งใหญ่ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยมี idols 14 สามเณรอรหันต์เป็นต้นแบบให้ศึกษาและดำเนินรอยตาม คืออย่างน้อยก็ให้เข้าถึงพระธรรมกายภายในตัว แล้วก็มีธรรมะเอาไว้สอนตนเอง และสามารถแนะนำผู้อื่นได้ และที่สำคัญคือ มีความรักหวงแหน และพร้อมที่จะปกป้องพระพุทธศาสนา ให้อยู่คู่ผืนแผ่นดินนี้ไปตลอดกาลนาน